สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ปี สองห้าหกแปด ไม่ได้ลงคลิปเช้านะครับ ลงคลิปเย็นเนื่องจากผมเปลี่ยนเวลานอนนะ ต้องตื่นเช้านะครับ ไปทำธุระ เพิ่งจะมาอัดคลิปตอนเกือบเกือบบ่าย เรามากันที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงต้นคลิปนะครับ อันเจโล สติตเลอร์ ไหนมีใครชอบนักเตะคนนี้เป็นการส่วนตัวบ้าง ข้อมูลจากโรมาโน่นะครับ บอกว่านี่เป็นผู้เล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชอบ แต่ผมไม่คิดว่าสตุตการ์ดต้นสังกัดปัจจุบัน จะยอมปล่อยนักเตะคนใดคนหนึ่งออกไปจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะมกราคม ดังนั้น หน้าหนาวเนี่ยต้นปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันจะเป็นเรื่องของโอกาสในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่า แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก จะมีการยกเครื่องนะครับ เสริมทัพในตำแหน่งกองกลางเข้ามาอีกอย่างน้อยๆหนึ่งคน ถามว่านักเตะคนไหนที่มีโอกาส โรมาโน่ก็ให้ข้อมูลตรงกับเบนจาคอบนะครับ ก็คือชื่อของคอนเนอร์กาลาเกอร์ ดูจะเป็นโอกาสที่ดีของปีศาจแดง ในลักษณะยืมตัวระยะสั้น ก็ต้องมารอดูกันว่าแอตเลติโกมาดริดทีมตาหมี จะยอมปล่อยออกจากทีมหรือไม่ คอนเนอร์กาลาเกอร์ นี่ก็มีข่าวโยงมาเรื่อยๆนะ ส่วนตัวผมก็ไม่ติดครับ ถ้าเกิดยืมตัวมาระยะสั้นช่วยได้อยู่แล้ว เรื่องของขุมกำลังเชิงลึก ในขณะที่เอเลียตแอนเดอร์สันนะครับ ข้อมูลจากแพทเทนเบิร์กของสกายเยอรมนี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจในตัวเอเลียตแอนเดอร์สัน แล้วก็แสดงความสนใจอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว เพราะว่าฟอร์มการเล่นฝีเท้า มันเย้ายวนซะเหลือเกิน นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ทีมหมาป่า รับทราบเรื่องนี้เรียบร้อย แต่ก็ยังคงต้องการค่าตัวอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น เย็ดแหมมทำไมมันสูงจังเลย <laughs> ไอไอเย็ดแหมมนี่คือแพทเทนเบิร์กไม่ได้รายงานนะ ผมเป็นคนพูดเอง คือสักแบบ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ได้ไหมอ่ะ แมนยูไนเต็ดเนี่ย ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา เราก็ยังคงเน้นย้ำข้อมูลในส่วนตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่า ทบทวนความจำไป ยังไม่เคยเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะที่แพงมากกว่าพอป็อกบาเลยนะครับ ขาเข้าเนี่ย พอแบ็คภาคสองตอนนั้น แปดสิบเก้า ล้านปอนด์แมนยูยังไม่เคยซื้อนักเตะที่มีค่าตัวแพงถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลย แล้วถ้าเกิดวันไหนก็ตามนะครับ ที่ระเบิดท้องพระคลังนะ <laughs> ซื้อระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์นี่โอ้โหพวกสื่อนี่ลูบปากเลยฮ่า ข้ารอจะขยี้เจ้า <laughs> ฮ่าฮ่า มากันที่เรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับเจ้าหนูแฮร์รี่อาร์มาร์ลูกกลอกขนองจากโรงเรียนสถาบันลูกหนังแคริงตัน ซึ่งถูกส่งไปยืมตัวอยู่ที่เชฟฟิลด์เวนเดย์ก็ไปเก็บเวลนะครับไปฝึกวิชาล่าสุดสามารถทำประตูแรกในอาชีพได้สำเร็จในเกมที่ต้นสังกัดบุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อหนึ่ง ลองไปหาไฮไลท์ดูได้นะครับได้บอลแล้วก็ลากตัดเข้าในมาก่อนที่จะยิงเข้าไปอย่างสวยงามโดยเฮนริกเพเดเซนนะครับที่เป็นโค้ชของเชฟฟิลด์เวนเดย์ออกมากล่าวชื่นชมถึงทัศนคติแล้วก็พัฒนาการฝีเท้าของแฮร์รี่อาร์มาร์ว่า ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันล่าสุดที่เขาเพิ่งก้าวเท้าออกจากสนาม ดูเป็นคนที่แตกต่างกันเลยพัฒนาการของเขาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันล่าสุด มันน่าทึ่งมาก สำหรับนักเตะอายุน้อยอย่างแฮร์รี่เขามาพร้อมกับพลังงานที่เต็มเปี่ยมด้วยบรรยากาศแล้วก็ความกดดันที่ก็ติดตัวมา ในฐานะนักเตะของแมนยูไนเต็ด ที่ก็ต้องพยายามที่จะหาเรื่องของประสบการณ์เพิ่มเติมแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่สามารถที่จะ ฉุดรั้งพัฒนาการของเขาได้ เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันหนักนะสำหรับนักเตะดาวรุ่งอย่างเขาอ่ะ แต่เขาก็ยังคงสู้ต่อไป ลงเล่นต่อเนื่องแล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นตัวหลักของเชฟฟิลด์เวนเดย์ได้แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาในการเจอกับเวสต์บอมนอริชแล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน เขาแสดงให้เห็นว่าการเจอกับทีมที่ดีสามทีม เขาดีพอที่จะต่อสู้แล้วก็ ลงไปในสนามและทำผลงานได้ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเจ้าหนูแฮร์รี่อาร์มาร์แต่ก่อนอื่นเลยมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะแชร์เหมือนกันก็คือเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนะครับ สำหรับโปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชม ลดโหด เครื่องไข่ trimmer เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทในขณะที่ไข่ cleanser นะครับ cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมิ่งให้คุณน้องชายสะอาดล้ำลึกใช้ทุกวันเสริมความมั่นใจกับคุณผู้ชายลดเหลือขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือจะจัดแบบโปรแพ็คคู่ก็ได้ ซื้อเครื่องไข่ trimmer แล้วก็ไข่ cleanser นะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทฝากกันไว้ด้วยนะครับโปรดีๆจากแบรนด์ไข่กูมิ่ง All New Suzuki Fronx The Icon Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่าพร้อมให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ทีนี้มากันที่เรื่องราวของเบนจามินเชสโก้นะครับก็มีข้อมูลจากผู้สื่อข่าวหลายๆคนผมก็นำมาสรุปรวบแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับเชสโก้ จะพลาดช่วยทีมชาติสโลวีเนียของตัวเองในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่านะครับจากเกมนัดล่าสุดที่ลงสนามพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์แต่เบื้องต้นเนี่ยจากข้อมูลหลายๆฝ่ายนะครับ นักข่าวหลายๆคนก็พยายามไปขุดคุยพยายามที่จะ สืบเสาะหาจากแหล่งข่าวของตัวเองปรากฏว่าอาการบาดเจ็บเนี่ย ไม่ได้รุนแรงนะครับอย่างที่หลายๆฝ่ายเป็นกังวล เจ้าตัวจะอยู่ที่แคริงตันนะครับ เพื่อทำการประเมินเรื่องของความรุนแรงอาการบาดเจ็บ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่น่าจะร้ายแรงนะ ไอ้ต้องใช้เวลาพักฟื้นสักระยะ ผมลองไปเช็คจากหลายๆกระแสเนี่ย มันน่าจะเป็นที่บริเวณหัวเข่าโดยตรงนะครับ น่าจะไม่เกี่ยวกับบริเวณเส้นองค์เส้นเอ็นนะโอ้โหถ้าเกิดเป็นที่เส้นเอ็นนี่ หนักอยู่นะ แต่โอเค ไออย่างหลังเนี่ย น่าจะตัดออกไปก่อนณเวลานี้นะครับน่าจะไม่เกี่ยวกับพวก เอ็ม ซี แอล หรือว่า เอ ซี แอล น่าจะไม่เกี่ยวกัน ก็ถือว่าเบาใจได้ระดับหนึ่ง จากการที่เชสโก้บาดเจ็บแบบนี้นะครับก็มีกระแสแฟนๆอยากให้ดึงตัวลาสพุทฮอยลุนกลับมาแต่ทำไม่ได้นะครับเนื่องจากสโมสรไม่มีออปชั่นในการเรียกตัวดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กกลับมาจากนาโปลีโดยนาโปลีนะครับมีออปชั่นในการคว้าตัวฮอยลุนแบบถาวรนะอยู่ที่ค่าตัวสามสิบแปดล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนปีหน้า หากว่าสามารถเคลียร์เงื่อนไขนะครับ นาโปลีได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะเปิดใช้งานออปชั่นดังกล่าวทันทีแล้วก็ณเวลานี้ตัวฮอยลุนเองอ่ะ ก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะของนาโปลีด้วยนะ มันจะไม่ใช่ในลักษณะ ความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันยังเป็นนักเตะของแมนยูอยู่นะแต่แค่ ส่งมายืมตัวชั่วคราวแต่ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นนักเตะนาโปลีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนาโปลีเนี่ยต้องการจะเซ็นฮอยลุนแบบถาวรด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอาจริงๆตอนนี้ฟอร์มการเล่นของนาโปลีก็ดูสะดุดไปเหมือนกันนะครับแล้วก็มีข่าวว่า คอนเต้มีปัญหากับลูกทีมเหมือนกันนะ ห้องแต่งตัวกำลังแบบดูเดือด <laughs> นี่ผมไปเช็คข่าวจากฝ้าอิตาลีมาแล้วก็มีตามเพจ นาโปลีบ้านเราอยู่เหมือนกันนะครับ คุกกลุ่นเลยแล้วก็ฮอยลุนนี่ก็ ขาดการสนับสนุนนะครับเรื่องของบอลจ่ายโอกาสยิงต่อเกมเนี่ยค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ไม่ยิงมา สามสี่ เกมแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนาโปลีมีปัญหาเรื่องของตัวเจ็บด้วยนะครับ ก็ขอให้พลิกสถานการณ์ได้เร็วๆสำหรับอันโตนิโอคอนเต้ ทีนี้เรากลับมาที่ข้อมูลข่าวจากการที่แมนยูไนเต็ด ไม่ได้มีเงื่อนไขนะครับในการยกเลิกสัญญาดึงตัวฮอยลุนกลับมากลางคัน เราก็ต้องมามองดูผู้เล่นที่มีอยู่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราใช้มาทุตคุนย่า สลับไปเล่น false nine ในบางนัด แล้วก็อย่าได้หลงลืมว่าเรามีโจซัวเซิร์กซีอยู่ อาจจะเป็นโอกาสของอาจารย์ดูไหมครับในช่วงที่เชสโก้ไม่อยู่ซึ่งผมก็สนับสนุนนะไอแนวความคิดที่ให้ใช้เซิร์กซีบ้างอะ่ะเพราะช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเจ้าตัวแทบที่จะไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยนะครับ ข้อมูลจากโรมาโน่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการหารือกับโจซัวเซิร์กซีและก็เอเย่นของเขา เมื่อแมนยูไนเต็ด ทราบเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับขอบเขตเรื่องของอาการบาดเจ็บของเชสโก้ว่าต้องพักนานขนาดไหน ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม การที่โจซัวเซิร์กซีได้รับโอกาสลงสนามและด้วยความที่ตัวเองนั้นมีสไตล์การเล่น drop ต่ำลงมาเก็บบอลเล่น link up เชื่อมกับเพื่อนอาจจะทำให้การเก็บบอลบริเวณแดนกลางของแมนยูเนี่ยทำได้ดีขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสหรือว่าทำให้ ไบรอันเอมเบโมรวมถึงมาทุตคุนย่าเนี่ย ดูมีอิสระแล้วก็ได้พาตัวเองเข้าไปสู่พื้นที่อันตรายได้ง่ายขึ้นก็ได้ คือไหนๆเนี่ยศูนย์หน้าบริเวณปักหลักอยู่ในกรอบเขตโทษอย่างเชสโก้ อาจจะไม่ค่อยได้รับบอลสนับสนุน เพื่อนไม่ค่อยจ่ายมาให้อ่าแล้วก็ตัวเองช่วง สองสามนัดที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นด้วยอะไรต่างๆแล้วตอนนี้ก็โชคร้ายมีอาการบาดเจ็บไปก็ขอให้กลับมาได้เร็วๆนะครับสำหรับเชสโก้ถ้าไม่ใช่เชสโก้เนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นเซิร์กซีที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งมันอาจจะเหมาะกับคุนย่าหรือเอมเบโมก็ได้ นะครับโดยเฉพาะเอมเบโมนี่ได้รับประโยชน์แน่ๆเพราะว่า เอมเบโมเนี่ยเวลายืนนะครับเขาจะค่อนข้างยืนสูงกว่าคนอื่น ไว้รับฟุตบอลในลักษณะเปลี่ยนจากรับเป็นลูก บอลแทงแนวลึกบอลวางข้ามไปหลังลายแล้วเอมเบโมหากินอะไรแบบเนี้ยใช้ speed ความเร็ว ตามไปเก็บบอลแล้วก็เข้าทำต่อในส่วนของคุณย่าเองนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเจ้าตัวเนี่ยลงมาช่วยเกมรับค่อนข้างเยอะนะ วิ่งเยอะกว่าตอนอยู่ที่วูฟนะครับช่วยเติมพลังงาน ลงมาช่วยตรงกลางลงไปช่วยวิงแบ็กซ้ายเจ้าตัวอาจจะไม่ต้อง drop ต่ำขนาดนั้นมีเพื่อนมาช่วยนะครับอย่างเซิร์กซี อาจจะได้ยืนสูงขึ้นไหมแล้วก็พาตัวเอง ให้อยู่ใกล้ๆกรอบเขตโทษได้มีโอกาสจบสกอร์มากขึ้นคือตอนนี้คุณย่าจำเป็นต้องเร่งยกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเองแบบเร่งด่วนเลยนะโดยเฉพาะพื้นที่สุดท้าย คุณย่าเนี่ยในปัจจัยอย่างอื่นนะครับเรื่องของ character พลังงานการเก็บบอลการกระชากลากลุยเลี้ยงกินตัวไอ้สัดส่วนตรงเนี้ยผมมองว่าเขาทำได้ดีอยู่แล้วนะระดับหนึ่ง ดูพึ่งพาได้ถูกไหมฟุตบอลติดเท้าแล้วก็สามารถเอาตัวเองออกจากสถานการณ์คับขันได้หลายๆครั้ง ไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันเป็นสเปคกับคุณสมบัติเด่น แต่ท่านผู้ชมครับเราอย่าได้หลงลืมนะ ว่าเราเซ็นคุณย่ากับเอมเบโมมาเพราะเรื่องอะไร จำนวนประตูที่ทั้งสองคนสามารถทำได้ในพรีเมียร์ลีกไง อันนี้ผมขึ้นภาพมาเลย คุนญ่า สิบห้า ลูก เอมเบโม ยี่สิบ ลูก ยิงรวมกันเนี่ย สามสิบห้า ประตูในฤดูกาลที่แล้ว ไหนจะมีเรื่องของแอสซิสต์มาอีก ถูกไหม สุดท้ายแล้วครับ ผู้เล่นแดนสามเนี่ย คุณอาจจะทำ job รองหรือ job หลักของตัวเองได้ เก็บบอลพาบอลสร้างโอกาสให้เพื่อนช่วยเล่นเกมรับอ่า pressing แย่งฟุตบอล จ่ายบอลนั่นนู่นนี่ แต่มันก็ต้องมีเรื่องของประตูกับแอสซิสต์มา เอเบโมตอนนี้อาจจะสอบผ่านนะครับ แต่ในส่วนของคุนญ่าเองเนี่ย ซึ่งก็มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกมาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวแบกของวูฟด้วย เขาก็จำเป็นต้องรีบยกระดับในส่วนตรงนี้มาอย่างเร่งด่วน เพราะอะไร ถ้าเกิดฟังมาเนี่ยไม่สามารถที่จะแย้งผมได้เลยครับ เพราะข้อเท็จจริงคือคุนญ่าลงเล่นไปนะครับ สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ เจ้าตัวทำไปได้แค่ประตูเดียวเอง คือการยิงลูกเดียวในพรีเมียร์ลีกซึ่งเกิดขึ้นในเกมเจอไบรตันแล้วก็ศูนย์แอสซิสต์เห็นไหม นี่แหละครับ คืออีกหนึ่งจุดที่ยังน่ากังวล ตอนนี้คนอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะ คุนญ่ายังสามารถช่วยเรื่องของ character พลังงานไอ ไอสัดส่วนจุดเด่นอย่างอื่นตรงนี้ได้อะ แต่ประตูมันยังไม่มาเท่าไหร่ท่านผู้ชมรวมถึงแอสซิสต์ด้วยไม่มีเลยอะ ผ่านไปเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยผมยังถือว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเขายังสอบตกอยู่นะเรื่องนี้ความเด็ดขาดจังหวะจบสกอร์หรือจะแม้กระทั่งจังหวะจ่าย มวลรวมเนี่ยมันคือความเด็ดขาดแล้วก็การตัดสินใจ คุนญ่าถือว่าโชคดีนะครับตามที่ผมพาดหัวข่าวไป ถามว่าทำไมผมบอกว่าโชคดีเพราะกระแสตอนนี้นะครับไม่ว่าจะสื่อความสนใจจากแฟนบอลหรือแม้กระทั่งพวกกูรูตำนงตำนานเนี่ย เขาไปเพ่งที่เชสโก้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชสโก้เนี่ยอายุยังน้อยอยู่ เพิ่งมีประสบการณ์เนี่ย ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับกี่เดือนเองแตกต่างจากคนอื่นถูกไหมแตกต่างจากคุนญ่าแตกต่างจากเอมเบโมดังนั้นก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนจังหวะหน่อยแล้วผมถามหน่อยร้อยทั้งร้อยเด็กผีหรือแม้กระทั่งทีมอื่นรู้กันดีอยู่แล้วว่ากองหน้าตัวเป้ามาเล่นให้ระบบทีมแมนยูเนี่ยกระเสือกกระสน มันค่อนข้างเหนื่อยถูกไหม แต่อย่างน้อยๆในเกมเจอไบรตันนี่เพิ่งจ่ายเอมเบโมไปแล้วฟอร์มการเล่นก็หลุดในช่วงสองนัดก็คือเกมเจอฟอเรสต์กับเกมเจอสเปอร์ที่ลงเป็นตัวสำรองใช่ไหมครับที่มีช็อตแบบติดตาแฟนบอลน่ะมันก็เลยโดนทัวร์ลงหนักไอเชสโก้อะ แต่อย่างเงี้ยยังยิงได้สองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะ ผมถึงได้บอกไงท่านผู้ชมว่าคุนญ่าเนี่ยโชคดีมาก ตัวเองเนี่ยเป็นตัวประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วใช่ไหมปีที่แล้วเนี่ยทำได้ถึงสิบห้าประตูให้กับวูฟแฮมตันเป็นดีลแรกที่แมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญามา ใส่เสื้อหมายเลขสิบด้วยนะครับหนึ่งในเบอร์ตำนานสโมสรความคาดหวังมันสูงใช่ไหมซึ่งเขาก็ทำงานหนัก แล้วทำในสัดส่วนจ็อบตรงอื่นได้ค่อนข้างดี แต่เรื่องของพื้นที่สุดท้ายเนี่ยประตูกับแอสซิสต์เนี่ย ซึ่งมันมาน้อยมากนะครับในช่วงแรกและคนไม่ค่อยได้สังเกตกระแสเนี่ยมันไปโถมที่เชสโก้ ถึงได้บอกเลยนะผู้ชมว่าคุนญ่าเนี่ยถือว่าโชคดีดังนั้นเนี่ยหลังเบรกทีมชาติกลับมารอบนี้ จริงๆต้อง รีบทำผลงานได้แล้วในขณะที่เอมเบโมเองเดี๋ยวช่วงเดือนหน้าเนี่ยจะไปเล่นแอฟคอนใช่ไหมรวมถึงอามัดเดียโร่ด้วยโอ้โหไปสองคนเลย บูโน่เองทุกวันนี้ก็ถูกปรับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวล่างแล้วเขาไม่ได้ยืนสูงนะครับ ในขณะที่เซิร์กซี รวมถึงเมสันเมาส์ดูจะเป็นผู้เล่นสายซับมากกว่าไม่ใช่จอมถล่มประตู ก็มีคุนย่านี่แหละถ้าเกิดทำได้เนี่ยโอเคเราก็จะโล่งขึ้นมาเปลาะหนึ่งเฮ้ย สกอร์ไม่ต้องไปแบกที่เอเบโมคนเดียวละอ่ะมีคุนย่าช่วยแล้วเดี๋ยวรอเชสโก้กลับมานะครับแล้วก็คนอื่นก็ช่วยๆถูๆเฉลี่ยเฉลี่ยกันยิง ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรื่องราวของมัทธุสคุนย่าแล้วก็รวมถึงเบนจามินเชสโก้ด้วยก็มีคนถามผมว่าส่วนตัวผมคิดยังไงนะก็ คือฟอร์มการเล่นไม่ดีจริงแต่ว่า ผมว่ามันโดนวิจารณ์หนักไปนะครับเพิ่งย้ายมาเองใช่ไหมอายุก็ยังน้อยเชสโก้เนี่ยมีจุดเด่นลูกกาอากาศ มีนักเตะแมนยูกี่คนที่คอสบอลได้เข้าหัวเชสโก้ ผมเนี่ย เช็ค full match ทำตรงนี้มันเป็นงานไงก็นั่งดูย้อนหลังตลอดนะครับหลังจบเกมเอาบอลจะแพ้จะชนะเสมอมันก็ต้องทำงานมันก็ต้องนั่งดูมีเอมเบโมนี่แหละที่พยายามจะเล่นเชื่อมกับเชสโก้เนี่ยจ่ายบอลไม่ให้เปิดบอลไม่ให้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่งนะครับรถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็ เอ็น เอฟ Streaming ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอของทุกท่านและไปเลือกใช้บริการกันได้ท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาในการใช้งานนะครับแอดมินตอบช้าหรือว่าไม่ตอบสามารถส่งเลขบ้านมาให้ผมทาง Inbox แฟนเพจ ArmMear เพื่อที่จะ รีบนำเรื่องให้แอดมินเข้าไปดำเนินงานแก้ไขนะครับประมาณนี้นะครับฝากกันไว้ด้วย เอ็น เอฟ Streaming เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ